คุณพี่เลน ได้ซ่อนเล่น มาบอกว่าเราจะรวย กันไม่ใช่หยอกเฮ้ยกูจะบอก มึงให้ เวลานี้เทพประธาน ต้องถูกทานเนรเทศ ต้องเดินออกนอกเขต พระองค์เสด็จ มาไกล ยิ้มอะไรกันแก ไม่เคยเห็นตลกร้องกลอนเหรอ ยิ้มอย่างนี้ยิ้มแปลก
เอามาสั่งงานนะเนี่ยแม่
ๆที่กูพูดไม่ใช่แบบกูลืมก่อน ต้องดักฆ่า มันเสียให้ได้ อย่าปล่อยให้ หนีรอด แย่งมรดก ตกทอดเราจะได้ยอดเงินไทย เราทุกคนโดนเขาจี้ แล้วมันจะหนี ยังไง ไปเว้ย
ครับ